ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Toyota Yaris ATIV ครับตัวท็อปสุดแล้วนะครับไม่มีอะไรท็อปกว่านี้แล้วครับ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะครับโอ้โหนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับเลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้นครับกับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศ คันนี้สวยนะกับป้ายทะเบียนนะครับมาจากลพบุรีนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วงนะสามแปดสี่เก้าแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมเลยครับแหมน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของตัวท็อปครับท็อปสุดตารางเลยนะคันนี้นะครับเป็นยาริสครับตัว ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury นะครับโอ้โหนะสวยๆนะครับเลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้นกับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุ้มค่าแน่นอนนะครับรถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่จำเป็นไปดูต้องไปดูที่อื่นนะครับเรื่องคุณภาพรถไว้ใจเพชรยนต์ได้นะครับปี หกเจ็ด เราที่เราได้ที่หนึ่งของประเทศมานะครับปีนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ที่หนึ่งเหมือนกัน นะครับเรื่องคุณภาพรถเราคัดให้นะครับนะเพราะว่าเพชรยนต์นี่ติดหนึ่งในสามของประเทศนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับและที่สำคัญนะคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น เรดาร์ด้านหน้านะครับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับโอ้โหครบจบและที่สำคัญเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทางโตโยต้ามีให้ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับโอ้โหนะหน้าจอยกลอยนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้โอ้โหออปชั่นจัดเต็ม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะว่าออปชั่นมีอะไรกันบ้างนะผมพูดนะก็เหมือนกับโม้นะครับบอกเลยว่าออปชั่นไม่แตกต่างจาก Camry เลยนะครับ โอ้โหครบจบเหมือนกันนะครับด้านหน้าก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับคล้ายๆเหมือนโปรเจคเตอร์นะก็ถือว่าสวยนะครับและที่สำคัญตัว Daytime นะเป็น แอล อี ดี แล้วเหมือนกันเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้มีให้ทั้งหมดสองนะครับแล้วก็ในส่วนของเรดาร์นะครับนี่ที่เป็นกล้องด้านหน้านะครับ นี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น no black นะตัดกับสีเทาดำสีขายดีสี สีขายดีสีหนึ่งเลยสำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ร้อยคะแนนผมให้เก้าสิบห้าเยอะมากนะครับคันนี้ล้างตั้งขายพอไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับแก็บระหว่างกันชนนะครับไม่มีอ้าแน่นอน นี่ครับแก็บสีสวยนะครับไม่มีชนหนักมา ถ้าพบว่ามีการชนหนักมาครับผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะครับตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นยางดันลอปแล้วเรียบร้อยถือว่าสวยนะล้อแม็กแจ่มๆนะครับขอบ สิบหก ปัดเงาทูโทนนะครับของแท้จากทางโตโยต้านะครับฝุ่นโคลนอาจจะเยอะหน่อยนะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ผมขับผมขับมาถ่ายนี้บอกเลยว่าช่วงล่างนี้แน่นๆนะครับนี่ตัวโช้คสวยมากผมล้างนี้ป้ายแดงอายแน่นอนและที่สำคัญนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจก มองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับโอ้โหนะ กันสาดครบจบด้านบนครับคีบฉลามมีมาให้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว blind spot นะครับไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนี่นี่ blind spot นะครับ การแจ้งเตือนรถสวนนะครับด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวามีให้นะครับบอกเลยว่าออปชั่น ไม่ได้แตกต่างจาก Camry ครับนี่คือตัวท็อปครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับใครที่ตามหาอยู่นะเขาจะมาทดแทนในส่วนของ Vios ครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมยาวขึ้นกว่าเดิมครับสูงขึ้นกว่าเดิมนะกว้างขวางแน่นอนด้านในนะครับสวยๆนะคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่ครับแล้วก็กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับถือว่าโอเค และที่สำคัญนะครับภายในนะกว้างขวางสามารถใส่กระเป๋ากอล์ฟได้เลยพี่ดูเหอะ นี่ครับถาดรองมีมาให้เป็นถาดรองแบบพับนะครับแบบพับได้นะครับนี่ นะเอาขึ้นอย่างนี้ได้ เอาขึ้นอย่างนี้ได้ เอาขึ้นอย่างนี้ได้อุปกรณ์เติมลมมีให้นะครับด้านในนะการตีโป่งจากโรงงานอยู่ครบนะครับและที่สำคัญนะครับโครงสร้างด้านในครับพี่ดูเหอะ นะครับการแต้มสีการอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบแน่นอนแล้วก็ในส่วนของขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับสวยทั้งสองฝั่งหัวน็อต นะครับอย่าลืมเปิดดูนะครับคมกริบพี่สีเดียวกันกับตัวรถแน่นอนสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคคันนี้บอกเลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนถ้าพบนะครับผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้สวยไม่น้อยนะรถโดนยึดมานะพี่นะไม่ต้องห่วง นะครับไม่มีกอแน่นอนนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่น นะครับเบาะเป็นเบาะสีแดงนี่บ่งบอกว่าคือตัวท็อปนะครับ และที่สำคัญนี่ครับแอร์หลังมีมาให้นะครับแล้วก็จุดชาร์จนะครับมีมาให้ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะให้มาสองตำแหน่งนะครับใครอยากเอาไปต่อยอดเอาไปขับพวกอะไรส่งผู้โดยสารพวกอะไรประมาณนี้นะ คันนี้เลย นะคันนี้เลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะเครื่อง หนึ่งจุดสอง ครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ และที่สำคัญนะตัวฟิล์มในสภาพดีไม่ต้องทำอะไรเยอะครับผมบอกแล้วว่าล้างตั้งขายพอสำหรับคันนี้นะครับที่พักแขนเป็นแบบหนัง นะครับตรงนี้เป็นลาย พรีเมียมนะครับเป็นลายเหมือนคิตตันนะครับแล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับสามารถปรับออโต้ได้นะครับแล้วก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่ประตูออโต้ฝั่งคนขับนะตัวล็อกหน้าต่างมีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็พวงมาลัยมันพวงมาลัย multifunction และที่สำคัญนะครับตัวเบาะ นะครับสีแดงแบบนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้าครบจบนะเข้าด้านในดีกว่ามา ในส่วนของตัวคาน B นะครับพี่ดูหัวน็อตเถอะพี่ นะ กิบมาก นะบอกเลยว่ากิบมากแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับรอบคันนะครับสามารถปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้เหมือน Camry เลยนะครับ auto run มีให้กันล้อฟรีมีให้ปรับแสงด้านหน้าออโต้นะครับแล้วก็ ในส่วนของการแจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับมีให้โอ้โหครบจบนะครับนี่รถออกจากนอกเลนนะมีให้ cruise control มีให้พวงมาลัยครับอยู่ในสภาพดีรอยแหวนขูดไม่มีนะครับหน้าจอใหญ่ๆยกลอยแบบนี้กล้องบันทึกด้านหน้าของแท้โอ้โหออปชั่นเยอะมากพี่นะพูดก็ไม่หมดนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยดีกว่านะ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับเป็น push start แล้วเรียบร้อยนะครับนะ push start เขาอยู่ตรงนี้นะครับนะสามารถกดได้เลยนะผมจะให้ดูหน้าจอ หน้าจอใหญ่เบ้อเริ่มนะครับมีการแจ้งเตือนมีการอะไรต่างๆบอกนะครบจบเลยแอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบนะครับและที่สำคัญหน้าจอยกลอยครับขนาดสิบนิ้ว ใหญ่มากนะครับหน้าใหญ่มากบอกเลยว่าใหญ่มากและเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นอ่าถ้าเป็นของถ้าเป็นของ Camry ผมให้ดูก่อนไม่รู้ว่าจะเห็นไหมแป๊บนึงนะ ถ้าเป็นในส่วนของ Camry นะครับมันจะเป็นของ เจ บี แอล แต่ตัวนี้เป็นของ Pioneer นะครับเป็นเครื่องเล่นแท้นะครับไปจับมือกันนะครับเป็นเครื่องเล่นของ Pioneer นะถือว่าสวยเลยและที่สำคัญหน้าจอนะครับใหญ่ๆเป็นทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ผมขออนุญาตเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ เกียร์ถอยกับกล้องสามร้อยหกสิบองศามีให้เส้นบอกระยะมีให้นะครับครบจบเหมือนกัน นะครบจบเหมือนกันถือว่าสวยและที่สำคัญกล้องบันทึกด้านหน้าครับของแท้จากทาง Toyota มีมาให้ถามว่ามันบังไหมมันไม่ได้บังนะครับผมขออนุญาตดินะครับตรงนี้มันก็จะบังอยู่แล้ว นะครับ สวยมากพี่นะเซ็นเซอร์ด้านหน้าเบิ่มเลย นะครับตัวเรดาร์ นะครับแอร์นะครับมีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้แล้วนะครับเปิดมาเย็นเจี๊ยบออโต้ด้วยนะครับครบจบ มีในส่วนของไฟ นะ ดี ซี สิบสองโวลต์นะครับมีมาให้แล้วก็ตรงนี้สามารถวางของได้แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับที่เป็นในส่วนของ Ambient Light นะตรงนี้ที่มีไฟตอนกลางคืนสวยมากนะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะนี่ครับ Color นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับ สีมันเปลี่ยนนะ สีเปลี่ยนนะอ่าเนี่ยเป็นสีชมพูแล้ว นะครับสีเหลืองนะครับเปลี่ยนให้ตรงนี้ไฟเขาก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับนะก็ถือว่าทำมาดีนะ ด้านในครับกว้างขวางแน่นอนนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยสภาพหลังคาด้านบนถือว่าโอเคคันนี้ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะ ที่ใส่แว่นมีให้นะ โหกระจกเบิ่มเลยนะครับใหญ่กว่า Fortuner เองนะ Fortuner ประมาณนี้เองนะ นะแต่ตรงนี้บอกเลยว่าเบิ่มนะครับ มีมาให้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะไฟสีขาว แอล อี ดี นะครับสว่างไสวแน่นอนนะครับคันนี้ได้สูงนะเขาได้สูงได้กว้างได้ใหญ่นะทำขึ้นมาดีใครว่าเล็กไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะบอกเลยว่าผมไม่เล็กนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับใหม่กลิกแน่นอนนะครับนะก็ถือว่าสวยนะเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ขีด ไอ อี นะครับสี่สูบนะครับไม่ใช่สามสูบนะสี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยเก้าไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เก้าสิบสองแรงม้านะครับลื่นปื๊ดปัดอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรครับประหยัดอยู่แล้วนะเครื่องเบนซินนะขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับหัวน็อตนี่คมกริบเลย นะครับได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตีตาโตโยต้ามาฝากระโปรงแท้อยู่แล้วครับการตีโป่งจากโรงงานครบเดิมๆรอบคันนะรูปมาบอกเลยว่านี่ครับสีเดิมจากโรงงานนะมันมันมันต้องไม่ลื่นนะเพราะว่าตรงนี้เขาจะไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ นะครับนะสวยๆ nameplate อยู่ครบครับ นี่ครับ nameplate นะ ทุกอันตีตาโตโยต้าหมดนะครับเดิมๆโอ้โหนะเครื่องยนต์ใหม่กลิก เครื่องยนต์ใหม่กลิกครับ นะคันนี้ คันนี้บอกเลยว่า warranty ศูนย์ยังไม่หมดเลยนะเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับนะสามารถไปเปลี่ยนที่ศูนย์ได้เลยนะครับผมจะไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แต่ผมจะ ให้ตังค์ให้ตังค์ไปไปเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมเปลี่ยนให้ประกันเขาจะขาดนะครับประกันโตโยต้ายังอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้ครับ หนึ่งจุดสอง Premium Luxury ครับปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้นกับราคาครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน ใครอยากได้ไว้ใช้งาน ติดต่อมาได้นะครับนะสวยๆรถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ